มาที่หนึ่งข่าวครับของคิวฮยอนนั่นเองนะครับกับวง Super Junior ล่าสุดนี้กำลังจะปลดประจำการแล้วนะครับซึ่งได้ข่าวมาว่าจะรีบกลับมา comeback ทำงานทันทีเลยนะครับมีไปโชว์ตัวในรายการต่างๆนั่นเองมาดูว่ามีที่ไหนบ้างครับ เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับที่คิวฮยอนแห่งวง Super Junior เนี่ยจะปลดประจำการจากการเป็นทหารรับใช้ชาติและทั้งๆที่ยังไม่ได้ปลดประจำการนะครับแต่ตอนนี้ข่าวออกมาแล้วนะฮะว่าคิวฮยอนเนี่ยจะ comeback หวนคืนสู่วงการจอแก้วทันทีที่ปลดประจำการครับมีสำนักข่าวหนึ่งนะครับชื่อว่า Sport ดงอาก็รายงานข่าวว่ารายการโทรทัศน์ที่คิวฮยอนเนี่ยจะไปร่วมออกรายการเป็นที่แรกเลยนะก็คือรายการ Kang's Kitchen ครับของทางสถานีโทรทัศน์ ที วี เอ็น นั่นเอง ทาง Label เอส เจ ครับก็ได้รายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าคิวฮยอนเนี่ยจะไปร่วมรายการวาไรตี้ชื่อดังของเกาหลีอย่าง New Journey to the West Season เจ็ด ด้วยแน่นอนนะครับอันนี้คือรายการที่ทางต้นสังกัด confirm มาแล้วกับ Label เอส เจ แต่การไปร่วมรายการ Kang's Kitchen นะครับของคิวฮยอนทาง Label เอส เจ เนี่ยยังไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องที่จะให้เขาไปร่วมรายการแต่อย่างใดอันนั้นเป็นข่าวของอีกสำนักหนึ่งนะฮะต้องดูกันว่าไปจริงหรือเปล่า ส่วนการไปร่วมรายการ Variety New Journey to the West Season เจ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นถือเป็นการกลับไปร่วมรายการอีกครั้งครับเนื่องจากคิวฮยอนเนี่ยเคยไปร่วมรายการในซีซั่นที่สามและซีซั่นที่สี่มาแล้วครับ ก็เหมือนพักไปสองซีซั่นเนาะซีซั่นเจ็ดก็เข้าไปทำใหม่ครับ ส่วนในตอนนี้คิวฮยอนก็ยังคงทำหน้าที่รับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารหน่วยบริการสาธารณะอยู่นะครับและจะปลดประจำการในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้แล้วครับ
ข่มใจข่มใจไว้ได้ไหมในเวลาเช่นนี้ อยากจะมีสักครั้งที่ฉันได้พูด
ก็เหมือนเป็นตารางงานคร่าวๆนะครับหลังจากปลดประจำการออกมาไงก็ล็อกคิวเตรียมเวลาไว้เพื่อติดตามผลงานของศิลปินที่เราชื่นชอบได้เลยครับ